สบายดีทุกคนมาพ่อกันอีกแล้วเนาะกับซองม่สีคัวน้อยน้อยมันนี่สีเตรียมกล้องมาเรียบร้อยสีสีพาไปเก็บสตรอเบอรี่เนาะไปเบิ่งกันเลยว่าสีสีได้จักลูกเนาะก่อนสีไปเก็บสีพาสมลูกมันก็เนาะไม่แดงตะมุตะมิอยู่อันีีก็ลลูกง่ญ่พอสมควรนะสิเจ้า อันนี้ลูกใหญ่มันเก็บไปแล้วเนาะยังเหลือแต่อันนี้ก็ลูกน้อยธรรมดางามโบงามโบมาเบิ้งกันว่าสีมื่อน,นี้สีสิเก็บได้จากลูกนี่ ต้นใหญ่บอกออกลูกไรนี่น,นี่โอ้ยตแต่แพงเลยโอ้ยตแต่แพงตาฮักตแต่แพงเนี่ยลูกบกางใหญ่นะกำลังสีเดียงๆดงมันกำลังแดงแดงนี่ทุกคนตแต่แพงบอกอามาเริ่มเด็ดกันเลยเนาะนี่ สองลูกสามลูกสี่ลูกเนาะอ,อ่าลูกที่ห้า Ừ, lúc nỉ nhảy lúc nỉ nhảy ừ, cái ảo nó Tiếp nó một cái súc này ừ, tất khôn lúc bắt nhảy luôn ลูกบักใหญ่บักใหญ่อึบนี่มาแล้วนี่อีกอึบนี่ลูกบักใหญ่นี่คือสตอเบอรี่ที่เก็บได้ทุกคนว้าวงามงามนี่อย่างอีกสามลูกยังไม่ได้เก็บเด็ดเลยเด็ดลเลย นี่อันนี้ลูกน้อยๆลูกน้อยอยู่โอ้สีแดงเนี่ยสีแดงซ้ำเลยเนี่ยอันนี้กำลังุเอาเอา้นเลยเน,ะนาะน่ผลงานผลงานเดี๋ยวสีสิมานับเบองนะวัาสีได้จักลูกนี่สีสิมานับกันเลยว่าสีได้จักลูกละหนึ่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสบ ช่องส,สิบสามสิบสี่ทุกคนได้สิบสี่ลูกงามงามเนี่ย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 ผลงาน,นแห่งเจ้าดีเนาะมี เมื่อเก็บแล้วเราก็ต้องซิมเนะกินมันหอมหอมสิมลูกได้ดีวะอ่าวลูกแดงๆนี่ก็แล้วกันลูกใหญ่อยู่นะหวานหอมหอมหวานหอมหวานแต่ลูกใหญ่ๆทุกคน ม่นีนยวมาซิมลูกน้อยอีกลูกนึงกันลูกน้อยก็หวานคือกัดเข้าไปละลายในปากบต่บต้องบ่ต้องถามเนาะปลอดสารเนาะปลอดสารผิดว่ได้พ่นว่านพ่นใหญ่อยัง สำหรับคลิปนี้สิจะคลิปเพียงเท่านี้นะผู้ใดเขา้ามาเบิ้งแล้วสิฟ้าก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้มาสีคนน้อยๆได้เลยขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ้งติดตามกันนะสบายดีบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมเด้อ